ทำไมถึงอยากทำคลิปพี่มดหมอต้นไม้
มดหมอต้นไม้หมอต้นไม้หมอต้นไม้นะ
สวัสดีค่ะ พี่มดนะคะ ชาลิสาบุญเยี่ยมค่ะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทภูมิพัฒน์ดินทองแอนด์เซอร์วิสจำกัดค่ะ แม่ <laughs> ประกอบธุรกิจด้านการออกแบบสวน จัดสวน ดูแลสวน ให้คำปรึกษาด้านต้นไม้ และติดตั้งระบบสปริงเกอร์ครบวงจรค่ะ อีกงานหนึ่งที่พี่มดได้ทำก็คือ งานด้านวิทยากรค่ะ พี่มดนะคะบรรยายเกี่ยวกับงานรุกขกรและรุกขกรรมตามมหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนค่ะ พี่มดทำคลิปพี่มดหมอต้นไม้ขึ้นมา เพราะว่ามีความต้องการอยากจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของต้นไม้ สมุนไพร พันไม้ต่างๆ ว่ามีสรรพคุณด้านอะไร และสามารถต่อยอดสร้างรายได้ได้อย่างไรค่ะ และแนวทางในการทำธุรกิจให้กับเกษตรกรไทยค่ะ ด้วยความตั้งใจหลักนะคะ ที่เห็นชาวนามีรายได้จากการทำนาแค่ปีละครั้ง ยิ่งสะท้อนความรู้สึกของพี่มดค่ะ ที่อยากจะลุกขึ้นมาทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จค่ะ เพื่อที่จะเป็น guideline เป็นแนวทางให้เกษตรกรทราบว่า ต้นไม้สมุนไพรที่อยู่รอบๆตัวเรามีคุณค่า และสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างไร พี่มดก็จะบอกแนวทางในการส่งขาย ตลอดจนการทำ อย.ขั้นตอนการขอออร์แกนิก สัญลักษณ์ฮาลาล รวมถึงแนวทางการส่งออกเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเกษตรกรไทย ได้ไปสู่ตลาดโลกค่ะ
งานต้นแฟร์สองพันยี่สิบสามนะคะ
และหากมีข้อสงสัยใดๆที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับต้นไม้ สมุนไพร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพี่มดจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ของผู้ชมด้วยตัวเองค่ะ การมีชีวิตแล้วได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์กับผู้อื่น นั้นมีความหมายเสมอ อย่างไรฝากกดติดตามคลิปถัดๆไปของพี่มดหมอต้นไม้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ